สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ MCOT DOT NET กับแปมปริยพรทรัพย์แสนยากรค่ะ 15 กันยายน 1997 เป็นวันที่ 2 หนุ่มนักศึกษาผู้ก่อตั้ง Google ทำการจดทะเบียนชื่อเว็บไซต์ google.com เป็นครั้งแรก 17 ปีผ่านไปกลายเป็นมหาอำนาจยักษ์ใหญ่ของโลกที่หลายคนในยุคนี้อาจจะขาดไม่ได้ วันนี้แปมจึงขอเสนอ 10 เทคนิคใช้ Google ที่คุณอาจไม่รู้มาก่อนค่ะ เริ่มกันที่การค้นหาทั่วไป เดี๋ยวนี้เบราว์เซอร์รุ่นใหม่ๆ เวลาจะค้นหาไม่จำเป็นต้องพิมพ์ google.com แล้วนะคะ แต่สามารถพิมพ์คำค้นหาตรงช่อง address bar ได้เลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวพิมพ์ผิดนะคะ Google เขารู้ รวมทั้งคนที่ลืมเปลี่ยนภาษาที่แป้นพิมพ์ Google ก็เดาได้ค่ะ ถ้าต้องการหาคำที่เขียนเรียงแบบนั้นเป๊ะๆ ให้ใช้เครื่องหมายคำพูดครอบคำนั้นไว้ค่ะ เช่นจะครอบชื่อนามสกุลก็จะได้เป็นคนนั้น ไม่ใช่แค่ชื่อหรือนามสกุลนั้น สำหรับชื่อคนไทยลองใส่คำนำหน้านาย นาง นางสาวเข้าไปอาจจะทำให้เจอข้อมูลเพิ่มขึ้นค่ะ Google ช่วยให้ปลอดภัยมากขึ้น ให้ลองเอาเบอร์โทรแปลกๆ หรือเบอร์บัญชีที่ต้องโอนเงินไปซื้อของนั้นมาค้นหาก่อน อาจจะมีประวัติการหลอกลวงอยู่ก็ได้ Google เป็นเครื่องคิดเลขได้นะจ๊ะ แค่ใส่โจทย์คณิตที่ต้องการเข้าไปในช่องค้นหา Google ก็จะคิดผลลัพธ์ให้เลย เรื่องแปลงหน่วยวัดก็ง่าย แค่พิมพ์เข้าไปใน Google ถึงตัวเลขและหน่วยของมัน ตามด้วยหน่วยที่ต้องการ เช่น 152 ปอนด์ ตามด้วย 2 kg ก็จะรู้เลยว่าเท่ากับกี่กิโลกรัม แม้อัตราแลกเปลี่ยนที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอด Google ก็แปลงให้ได้ แค่พิมพ์ตัวเลข สกุลเงินต้นทาง แล้วตามด้วย to สกุลเงินปลายทางค่ะ จะปรับเปลี่ยนตัวเลขก็ง่าย ถ้าต้องการจับเวลาเข้า Google พิมพ์ set timer for เพื่อสั่งให้นาฬิกาจับเวลาทำงานบนหน้าเว็บได้ค่ะ ติดตามดูไฟลท์เครื่องบินก็สุดง่ายด้วย Google แค่พิมพ์รหัสเที่ยวบินเข้าไป ก็จะรู้สถานะปัจจุบันของเที่ยวบินนั้นทันที รู้ว่าจะล่าช้าไหม จะลงอาคารไหนประตูไหน Google พยายามเพิ่มความฉลาดแสนรู้มากขึ้น เช่น ถ้าอยากรู้สภาพอากาศก็พิมพ์ weather ตามด้วยชื่อเมือง อยากรู้เวลาที่ไหนก็พิมพ์ time ตามด้วยสถานที่ ถ้าอยากรู้เวลาดวงอาทิตย์ขึ้นหรือตกก็พิมพ์ sunrise หรือ sunset Google ยังมีอะไรสนุกๆให้เล่น เช่นพิมพ์วลีว่า do a barrel roll ก็จะทำให้หน้าเว็บพลิกทั้งหน้าเลยค่ะ หรือถ้าพิมพ์ Zerg Rush เจ้าตัว O ใน Google ก็จะกิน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 ผลการค้นหาไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะว่าหน้าเว็บที่เราใช้อยู่ทุกวันก็มีอะไรแปลกๆพิเศษซ่อนอยู่ นี่แค่บางส่วนที่แปมนำมาฝาก อย่าลืมไปลองกันให้ครบนะคะ สวัสดีค่ะ